ดรนิชาภาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้คนเดียวนะคะคุณลูกค้าเกิดที่นี่เป็นคนบ้านนอกที่นี่เลย ตอนนี้ก็อยู่ด้านบนด้วยนะคะ และที่สำคัญท่านก็เป็นประธานบริษัทชาภากรุ๊ปคนเดียวด้วยคุณลูกค้าหนองเรือศรีบุญศรีบุญเรืองใช่ไหมคะ ถ้าไม่ไกลถ้าไม่ไกลกว่าไม่ไกลกว่านี้ก็คือขอประชาสัมพันธ์เลยนะคะ วันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายนนี้ค่ะ ที่นี่จะมีงานใหญ่นะคะ งานงานคล้ายวันเกิดของเจ้าของบ้านดรนิชภาค่ะ มีบูธมีอาหารมีงานมอบเข็มมีต้นใหญ่โตและที่สำคัญค่ะ มีหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ที่หลังบ้านคุณลูกค้าเล่น ถึงเช้าวันที่เก้าเลยนะคะได้ค่ะคุณลูกค้าที่เกริ่นว่าทำไมมาสร้างบ้านในป่าอ้อยนะคะ เพราะฉะนั้นทางบ้านเราเลยต้องทำ วี ที อาร์ ให้คุณลูกค้าได้ชม เป็นบทสรุปของเจ้าของบ้านหลังนี้ว่าทำไมมาสร้างบ้านอยู่ในป่าอ้อย เดี๋ยวไปนั่งชมยินดีต้อนรับด้านในเลยค่ะคุณลูกค้าเชิญทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ดูลุงลังนิดนึงขอ เชิญด้านนี้เลยค่ะคุณลูกค้า ห้องนี้
นี่ได้บัตรหมอลำยังยังมาสิวันนี้เดี๋ยวเรามีเผื่ออุดหนุนสินค้าเรามีบัตรหมอลำแจกฟรีด้วยจ้าคณะปฐมบันเทิงศิลป์จะมาเล่นซอดแจ้งวันที่แปดนี้นะจ๊ะแปดมิถุนายนจ้ะเราพักผ่อนได้เรามารู้จักเจ้าของบ้านกันโดยผ่าน วี ที อาร์ ของเรานะคะ ซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน สาม นาที ระหว่างที่ชม วี ที อาร์ เดี๋ยวเราจะมีเครื่องชงดื่มร้อนๆมาให้ชิมฟรีด้วยอยากชิมป่ะจ๊ะ อันแน่ไม่ปฏิเสธเลยนะจ๊ะ จะเป็นทั้งโกโก้นะคะ และก็กาแฟ three in one รวมถึงมี black coffee ด้วยนะคะสำหรับคุณสุภาพบุรุษก็มีกาแฟสำหรับสุภาพบุรุษด้วยนะจ๊ะ ต้องชิมนะจ๊ะ น้องเขาจัดมาให้เต็มที่เลยนะคะ ชิมเพื่อให้รู้ไม่ได้บังคับให้ซื้อนะคะ ชิมให้รู้ว่านี่คือ product ที่ท่านดรนิชาภาของเราเป็นผู้ผลิตเองค่ะ ที่ทุกท่านเข้ามาในพื้นที่ของเรานี้นะคะ อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้สร้างมาเพื่ออยู่อาศัยนะคะ ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนเข้าชมบ้านเลยจ้ะ นะคะ อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้ใช้เวลาสร้างตั้งสี่ปีกว่าจะสร้างเสร็จ พอบ้านสร้างเสร็จปุ๊บ โอ้โห คนหลั่งไหลมาจากไหนไม่ทราบเข้ามาในพื้นที่เป็นพันๆคนเลยนะคะ รถจอดเรียงรายรอบป่าอ้อย เจ็ดแปดร้อยคัน นี่เรื่องจริงค่ะ แล้วก็วันวันหนึ่งมีแต่คนมาขอดูบ้านขอดูบ้านขอดูบ้านทั้งวันเลยค่ะ จนเจ้าของบ้านใจอ่อนค่ะ และตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ใจอ่อนมาเข้าปีที่ห้าแล้วจ้ะ ใจอ่อนมาห้าปีแล้ว ให้คนเข้าชมบ้านนะคะ วันนี้ก็ถือว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะคะ หรือว่าใครอยากจะได้ไอเดียตกแต่งบ้านไปใช้ที่บ้านตัวเองก็ได้นะจ๊ะ เอามาแล้วเสิร์ฟร้อนๆบอกสูตรด้วยนะคะ ปกติดื่มกาแฟไหม ถ้าไม่ดื่มเรามีโกโก้เพิ่มความฉลาดนะจ๊ะ
มีกาแฟโกโก้ค่ะ
โกโก้เพิ่มความฉลาดกาแกกาแฟแก้ปวดเมื่อย
ทานกาแฟไหมคะ
อ่ะอ่ะโกโก้โก้อ่ารับเลยจ้ะ โกโก้เพิ่มความฉลาดนะจ๊ะ ใครที่ชอบตีดัมมี่ประจำอ่ะปึ้งปึ้งปึ้งทิ้งง่อยเพื่อประจำน่ะ โกโก้ต้องเข้านะจ๊ะ เออ นะคะ ใครที่ชอบดัมมี่นะน่านั่นนะ รับรองสมองรุนปริ๊ดรุนปริ๊ดเลย คิดเล่นปริ๊ดปริ๊ดเลยนะคะ โกโก้ต้องเข้าแล้ว
ส่วนนี้แฮง
ชิมได้เลย
แม่ทานกาแฟไหมคะ
นี่ นะอาชิมได้เลยจ้ะที่ให้ชิมนี่คือนัทอยากจะแนะนำ product ของท่านดรนิชาภาเจ้าของบ้านนะคะ ชิมได้เลย คุณแผนค่ะ คุณแผนต้องชิมคุณแผนค่ะ สุภาพบุรุษคะขอแนะนำให้ชิมขุนแผนด้วยจ้า
กาแฟครับ
กาแฟทุกสูตรนะคะ คาเฟอีนต่ำมากเทียบเท่ากับน้ำอัดลม ถ้าดื่มน้ำอัดลมได้ดื่มกาแฟของเราได้ไม่บีบหัวใจไม่ทำให้ใจสั่นนะจ๊ะ นำพาทุกท่านนะคะมารู้จักเจ้าของบ้านกันนะคะว่าเพราะเหตุใดทำไมต้องมาสร้างบ้านอยู่กลางป่าอ้อยแห่งนี้บนพื้นที่ สี่สิบ ไร่เชิญรับชมค่ะ รถยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร ไม่ใช่ ยี่ห้ออะไรสีเขียวรถยี่ห้ออะไร
ดิฉัน
อ้าว yes
นางสาวนิชาภาเจริญภาคินรัตนะ ตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท แม่เป็นบริษัท เจ พี เอ็น Intertrade ซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าให้กับบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียง วันนี้ที่มาของบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียงเริ่มต้นจากตัวดิฉันเอง เราเป็นคนที่ตามล่าหาความฝันอยากจะประสบความสำเร็จ และแล้วเราก็ได้มาเจอธุรกิจเครือข่ายมีคนที่เชิญชวนเราเข้าสู่ธุรกิจ เอ็ม โอ เอ็ม เริ่มต้นจากการไปเรียนรู้ไปนั่งฟัง หลังจากนั้นดิฉันตัดสินใจเลือกธุรกิจ เอ็ม โอ เอ็ม เครือข่าย ประสบความสำเร็จ มาเดอร์ภูเวียงเป็นบ้านเกิดของดิฉันเองนะคะ ดิฉันมีแรงบันดาลใจว่าวันหนึ่งที่ดิฉันประสบความสำเร็จ ดิฉันมีบ้านและลงจากบ้านก็จะ
อ่า ชิมเสร็จลุกปุ๊บทาได้เลยจ้ะลองได้เลยจ้ะลองฟรีลองเลย
ร่วมทำงาน และนี่คือสิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจ เราได้คัดสรรวัตถุดิบสินค้าตั้งแต่ต้นทางผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพส่งต่อสู่ผู้บริโภค
ดรนิชาภาผลิตเองจ้ะ เราต้องลองจ้ะเราต้องลอง
จนทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้เป็นชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียงค่ะ
ทาแขนทาขาทาหน้าทาตัวได้เลยค่ะ
มองดิฉันเป็นตัวอย่างว่าดิฉันเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งดิฉันสามารถสร้างบ้านได้
ทาได้ทุกส่วนเลย หน้าก็ทาได้ตัวทาได้หมดเลย
ทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจที่จะไปสร้างความฝันของตัวเองให้เป็นความจริง
เด็กก็ใช้ได้ค่ะ
ดิฉันก็อยากให้น้องๆลูกหลานที่อยู่บ้าน
ขอบคุณครับ
หอมไหมแม่หอมไหม
เกิดของดิฉัน คนที่ไปทำงานกรุงเทพได้กลับคืนสู่บ้านเกิด ทำอย่างไรให้ลูกๆหลานๆมีงานทำก็ได้
หอม มีโสมว่านนางคำเกาเกลือขมิ้นชันอยู่ในนี้
เปิดคาเฟ่ และคาเฟ่ดิฉันมองว่าคนที่มารอสามีมารอภรรยาลูกมารอพ่อแม่ได้นั่งถ่ายรูปชิวๆเราก็มีร้านอาหารที่แสนอร่อยเลสเตอรอง และอากาศร้อนๆก็จะมีบิงซูมีที่ถ่ายรูปสวยงาม
เดี๋ยวซ้อนแก้ววางที่โต๊ะได้เลยนะจ๊ะวางที่โต๊ะได้เลยจ้ะ
ท่านใดที่มา
ซ้อนวางที่โต๊ะ
ก็เชิญชวนเข้ามาชมที่บ้านนะคะ
ปีที่แล้วสวนแล้วเป็นแบบนี้ปีนี้ปรับสวนใหม่หมดเลยนะจ๊ะ
อยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจว่าความจนไม่ได้เกิดขึ้นโดยพ่อแม่จนรุ่นเราจะจน
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
แต่ทุกคนให้โอกาสตัวเองสามารถที่จะร่ำรวยด้วยวิธีคิดได้ เพียงแต่ท่านมีฝันและก็มีเป้าหมาย สามารถที่จะประสบความสำเร็จ เงินงานบ้านรถเกียรติยศของความภาคภูมิใจ วันนี้บริษัทชาภากรุ๊ปมีพร้อมให้กับทุกคน เพียงแต่ท่านตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จกับบริษัทชาภากรุ๊ป
อ่าได้ยินกันแล้วนะคะว่าท่านต้องการกลับมาอยู่บ้านเกิดของท่านเองค่ะบ้านหลังนี้สร้างบนพื้นที่ดินมรดกที่คุณตามอบให้คุณยายเอาไว้ปัจจุบันคุณยายก็นอนอยู่บ้านหลังนี้นะจ๊ะด้วยวัยเก้าสิบปีแล้วจ้ะคุณแม่เท่าไหร่จ๊ะคุณแม่เท่าไหร่ละคุณแม่กี่ปีแล้ว
ยาย
จ้า อ๋อเจ็ดสิบสองอ๋อ นี่เท่าไหร่จ้าอุ้ยยังสาวอยู่เลยเนี่ย
หกค่ะ
โอ้เจ็ดสิบหกโอ้ยังแข็งแรงอยู่ค่ะบ้านหลังนี้นะคะมีหลายคนถามว่ายังนอนอยู่กี่ท่านก็นอนอยู่สามท่านเนี่ยค่ะคือเจ้าของบ้านดรนิชาภานะคะแล้วก็คุณยายซึ่งเป็นคุณแม่และพี่สาวคนที่หนึ่งที่อยู่ร้านอาหารตอนนี้นะคะท่านมีพี่น้องทั้งหมดห้าคนห้าใบเถาห้าสาวค่ะไม่มีผู้ชายเลยผู้หญิงล้วนค่ะท่านเป็นลูกคนที่สี่และเป็นเพียงคนเดียวที่ยังไม่ได้แต่งงานยังใช้นางสาวอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ไม่มีบุตรค่ะสมัครเป็นทายาทพันล้านไหมจ๊ะสนใจป่ะจ๊ะว้า นะคะก็จะบอกว่าวันนี้ค่ะหลายคนถามว่าเอ๊ะสงสัยเป็นนายทุนจีนสีเทาแน่เลยมาซื้อที่ฟอกเงินก็ไม่ใช่อย่างน้อยๆวันนี้ลูกค้าทุกท่านที่อยู่ที่นี้ได้ตอบได้ว่าท่านเป็นใครนะคะจะบอกว่าท่านเป็นคนเกิดบ้านนี้ค่ะบ้านกุดน้ำใสชัยมงคลแห่งนี้เลยนะนี่คือบ้านเกิดท่านเลยจริงๆค่ะแล้วก็เดี๋ยววันที่แปดเนี่ยหมอลำมันจะเล่นลานด้านหลังเนี่ยค่ะขึ้นไปไหว้พระขโมยจะเห็นลานเด่นลานชัดเจนนะคะก็รองรับคนได้เป็นหมื่นละห้าหกพันคนน่าจะไล่อยู่แหละ มาได้เลยจ้ะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยอุดหนุนโลชั่นอุดหนุนครีมเนี่ยเดี๋ยวหนูแถมบัตรหมอลำให้ฟรีมาเบิ่งได้จ้ะโอเคป่ะ หนูแถมให้ฟรีเลย
แม่มีผู้เดียวบ่มีผู้พามา
อ้าวตายแล
หลานก็สิไป้บ้านแล้ว
ว อ้าวตีโอ้ตายแล้วนะคะแล้วก็ระหว่างที่ชิมอยู่รสชาติพอไหวไหมคุณแม่โกโก้ใช่ไหมเพิ่มความฉลาดวันนี้ฉลาดแล้วไปตีดัมมี่ได้เลยนะวันนี้
เออ
คุณผู้ชายคุณแผนใช่ไหมอันนั้นขอบอกว่านั้นขอขออวดโรงงานนิดหนึ่งน่าจะได้นำพาทุกท่านมารู้จักท่านดรนิชาภาของเรานะคะธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับท่านซึ่งไม่ใช่คาเฟ่รีสอร์ทแห่งนี้เปิดมาไว้บริการลูกค้าที่เข้ามาชมบ้านเฉยๆค่ะ เพราะถ้าที่นี่ทำเป็นธุรกิจคงต้องมีการเก็บค่าบัตรผ่านประตูค่ะเพราะที่นี่ค่าใช้จ่ายสูงมากๆๆๆเลยอาทิเช่นค่าไฟคุณแม่ให้ทายว่าเดือนละกี่บาท
เดือนหนึงอ่ะ เจ็ดพันบาท
ว้าเจ็ดพันแม่ จิ๊บจิ๊บสามสี่แสนเองค่ะ
เอา
นี่นะคะแล้วก็รวมถึงบุคลากรที่เป็นพนักงานอย่างนัดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้หกสิบชีวิตที่ท่านดรดูแลอยู่ตอนนี้รวมทั้งหมดที่โรงงานด้วยก็หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าชีวิตที่ท่านดูแลอยู่เนี่ยค่ะนี่คือธุรกิจของท่านนะคะจะบอกว่าบริษัทของท่านรับ โอ อี เอ็ม ด้วยเผื่อท่านใดอยากทำแบรนด์กาแฟเองนะคะอยากจะทำโลชั่นไปขายหรืออยากผลิตโฟมล้างหน้าไปขาย TikTok Lazada จ้างเราผลิตได้นะจ๊ะนะอาพาไปอวดโรงงานนิดนึงจ้ะอยู่ที่นครสวรรค์เก้าเลี้ยวจ้ะ เจ บี Entertain นี้นะคะ ท่านดรนิชาภาเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวไม่มีหุ้นส่วนค่ะ บริหารจัดการเองด้วยตัวคนเดียวจริงๆค่ะ เนี่ยของใช้เราก็ผลิตด้วยนะจ๊ะ นี่ลองเลยค่ะอ่ะลองลองเลยเทสเลย <laughs> มีลองลองไปเลย ไม่รู้จะหอมไปไหนแล้วเนี่ยหอมทุกอย่างแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นโลออนระงับกลิ่นใต้วงแขน เต่าหายกลิ่นเต่าหายเลยอ่ะ
บริษัทเจ พี เอ็น Intertrade เรามุ่งเน้นการผลิตสินค้า
หอมไหม ราคาหลักสิบคุณภาพหลักพันค่ะ
ให้ได้รับมาตรฐานสากล เริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกของบริษัทเรา
ขวดไม่กี่สิบบาทเอง
ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ จนส่งถึงปลายทางผู้บริโภค ให้ได้รับมาตรฐานการผลิต ตามกระบวนการขั้นตอนของบริษัทที่มีมาตรฐานอย่างปลอดภัย
เดี๋ยวซื้อโลออนสองขวดแถมบัตรหมอลำให้
โอ้สองพันจ้ะ